โอ้ยตัวใหญ่ครับ
ค่ารถจากโคราชมากรุงเทพ20 บาท
ครับโอ้ยอะไร
หมา
เบ็ดจากหลังหน่อย10 กว่าหลัง
ว่านานแค่ไหน
ครับปลา
คิดดู แหม
เฮา
อยู่
เบ็ดสายครับเบ็ดสาย นี่เบ็ดสาย
10 20 บาท
เออ
วางเบ็ดสายครับเมื่อวานเนี่ยตับไก่ นี่ครับผลงานได้4 ตัว
ไปบ้านก็ไม่เคยนั่นนะ กลับไปบ้านก็ไม่เคยแม่
4ตัวอีกตัวหนึ่งเหลือครึ่งนึงครับนี่
พวกแม่เขาไปหา
รุ่นนี่แหละเหลือ ครึ่งนี่ครับ จงใส่ตัวนี้เราไปกิน <laughs> ได้พอปิ้งพอออมฮ่า โอ้ยมัก
โอ้มีถ่ายคลิปถ่ายเคลิปไว้อีก
เนี่ยมักอันนี้
หาปลาก่อน
เนี่ยมาตัวนี้ตัวเดียว บ่ตายครับบ่ตาย นี่ปลาเฮ <laughs> นี่ปลาเฮ นี่ปลานี่ครับนี่ อันนี้จะให้ข้างบ้านไปเลยนี่บ่เอา ให้เขาเจ้าไปกิน เขาเจ้าหาบ่เป็น <laughs> ให้เขาเจ้าไปกินถ้าออกซุปนี้ครับนี่ โอเค นะครับให้เขาเจ้าไปแล้วครับผมนี่ เขาไว้ซ้ำนี้ครับเขาได้เอาซ้ำนี้พ่อครับเป็ด10 หลังครับ
ปากยัดเยียดแม่จับแม่บอกเห็นไหมย่าคนยังไม่อยากเอาเลย
อันนี้ตัวนี้ตายครับ ไงใส่ไงครับใส่ไง
ย่าก็จะไม่เอาเอเพลงไป
4 ตัวโล 3ตัว 4ตัวโลครับตัวนี้รุ่นนี้
บอกไปไม่ไปก็นอนแต่ย่าบอกเออก็ไปเอาไป
แล้วก็รุ่นนี้ครับ
ไม่อยาก
แล้วก็ปลาไหลตัวนึงครับ ผลงาน10กว่าขั้นครับ10กว่าหลังเบ็ดสายห้อง นี่สายยังอยู่นะตัดเอาพี่น้อง
บางทีเราไปหา
มันมาครับโอเคครับพี่น้อง ฝากครับจอมโจรมาทำให้สายเยอะครับพี่น้องหากินแบบบ้านครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับถ้าเกิดขยันก็ได้ขยันไม่ตายนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ไปแล้ว นะครับ สำหรับช่องของจอมโจรมาทำให้สายครับฝากติดตามกด Subscribe และกดแชร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ